สวัสดีครับ พบกับผมอ้วน Driver คนขับรถผู้บริหารอีกเช่นเคย ทำงานวันหยุดเหนื่อยไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าทำงานวันหยุดไม่เหนื่อยครับ เหตุผลที่ไม่เหนื่อยนั่นก็คือ รถไม่ติดนั่นเองครับ <laughs> แหลมเลย รถไม่ติดถนนโล่งแต่ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยตลอดเวลานะครับ ภารกิจของอ้วน Driver วันนี้นั่นก็คือ มาที่ตึกอาคาร จี เอ็ม เอ็ม แกมมี่นั่นเอง สงสัยเจ้านายจะพามาร้องเพลง โอ้และมาเน้นนั้นเป็นหนึ่งใจยูฮู <laughs> ล้อเล่นครับ หลังจากที่ส่งเจ้านายเสร็จ ผมก็จะเอารถขึ้นลานจอดนั่นเองครับ หาที่จอดยังไงก็ได้ ให้ใกล้ทางออกมากที่สุด เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาลงมารับเจ้านายนั่นเองครับ หลังจากจอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วที่สำคัญ อย่าลืมประทับตาบัตรจอดรถด้วยนะครับ ประทับตาบัตรจอดรถเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะกลับไป standby รอที่รถนั่นเองครับ เพราะว่าเจ้านายมาทำธุระแค่แป๊บเดียว นี่แหละครับคือการทำงานวันหยุดของอ้วน Driver ไม่มีงานไหนทำแล้วไม่เหนื่อยหรอกครับ ขอให้เรามีความสุขในการทำงานก็พอ และสำหรับวันนี้อ้วน Driver ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ